ทำไมเด็กหลายคนถึงเบื่อวิชาประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่ความผิดของเด็กหรือความผิดของครู มันไม่ได้หมายความว่า ครูอย่างพวกเราจะไม่ใส่ใจในการสอนเด็ก แต่การที่ครูเราไปสอนแบบเดิมๆ ไปยืนหน้าห้องอ่าน หนังสือให้เด็กฟัง นั่นแหละ คือจุดบอดที่ทำให้เด็กเขาเบื่อ
เรียนเปิดหนังสือในหน่วยที่2ในการพัฒนาการปกครองในสมัยอยุธยา นะครับ พัฒนาการ ของอาณาจักรอยุธยา นะเดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 ลักษณะคือการปกครองในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ อยุธยาตอนกลางแล้วก็อยุธยาตอนปลายนะครับ
แล้วน้องมีความรู้สึกไงกับการเรียนวิชาประวัติศาสตร์แบบเก่าบ้างครับ
รู้สึกว่าน่าเบื่อครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ให้ความสนใจมันสักเท่าไหร่ แล้วมันเป็นวิชาที่มีความสำคัญที่น้อยที่สุดในการเรียน แล้วก็เนื้อหามันเยอะมากก็เลยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
แล้วน้องมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงวิชาประวัติศาสตร์ไปในทิศทางไหนครับ
อยากให้วิชาประวัติศาสตร์มีการแบบ entertain อย่างเช่นมีการตอบคำถามเกี่ยวกับการเรียนการสอน อยากให้มีกิจกรรมแบบการเดินเข้ามาถามว่าอย่างงู้นอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง ตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆ อย่างนี้ครับ
ปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก การสอนแบบเดิมๆของเราก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เราจะต้องมาคิดแล้วว่าเราจะทำยังไง เราจะสอนยังไง เพื่อดึงดูดความสนใจของเขาให้อยู่กับเรา เราจะทำยังไง เพื่อเขาจะได้สนใจและสนุกกับการเรียนรู้ เราจะสอนยังไงให้เด็กเขาสนใจและสนุกที่จะเรียนรู้กับเรา เอาเทคโนโลยีเข้ามา เอาเกมเข้ามา พูดโต้ตอบกับเขาในห้องเรียน
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีทุกคนครับนั่งลง วันนี้เราจะมาเรียน การเมืองการปกครองในสมัยอยุธยานะครับต่อจากคราวที่แล้วนะครับการปกครองในสมัยอยุธยาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกันก็คืออยุธยาตอนต้นตอนกลางและตอนปลายนะครับลักษณะของการปกครองในสมัยอยุธยานะครับยังให้ พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งในสมัยนั้นนะพระมหากษัตริย์จะมีพระราชอำนาจสูงสุดนะเพราะมีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเทวราชาคือผู้ เป็นเทวดา นะครับเป็นเทวดามากำเนิดมาเกิดเนี่ยก็เลย มีอำนาจสูงสุดเนี่ยประชาชนหรือราษฎรเนี่ยในรัฐหรือในอาณาจักรนั้นๆก็จะให้ความสำคัญต่อองค์พระมหากษัตริย์นะครับซึ่งอาจจะ ใช้คำว่าสมมุติเทพเนี่ยซึ่งคำว่าสมมุติเทพเนี่ยเป็นการรับวัฒนธรรมมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับแล้วก็ยังมีศาสนาพุทธเนี่ยถ้าศาสนาพุทธก็เป็นเรียกว่าธรรมราชา นี่คือความสำคัญของพระมหากษัตริย์ในการปกครองในสมัยของอยุธยานะครับเราจะมาเริ่มในสมัยของอยุธยาตอนต้น นะ ในสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยการบริหารราชการแผ่นดินส่วน กลางนะครับ โดยให้อยุธยาเนี่ยนี่อยุธยานะอยุธยาจะเป็นราชธานีนะครับเป็นศูนย์กลางของการปกครองนะครับ ใน ระหว่างอยุธยา เนี่ยห่างจากอยุธยาออกไปเนี่ยเราจะเรียกว่าเมืองหน้าด่านหรือเมืองลูกหลวงนะครับซึ่งใช้เวลาเดินเท้านะครับตอนนั้นเขากะว่าประมาณ2วันใช้เวลาเดินเท้านะครับจากอยุธยาไปเนี่ยนะครับเดินเท้าไป2วันจะถึงเมืองหน้าด่านนะครับเมืองหน้าด่านจะมีอยู่ทั้งหมด4ทิศนะครับพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาก็ส่งพระราชโอรสนะครับหรือพระวงศานุวงศ์นะครับชั้นผู้ใหญ่นะครับให้ไปปกครองเมืองเหล่านี้นะครับมาดูแต่ละเมืองนะครับ ทิศตะวันตกเมือง อะไรทิศตะวันตก สุพรรณบุรีไหมครับทิศตะวันตกคือเมืองสุพรรณบุรีทิศตะวันออกทางด้านนี้ นครนายกทางเหนือ ลพบุรีทางใต้ พระประแดงเนี่ยสี่เมืองนี้มีความสำคัญนะครับในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับหรือเรียกว่าเมืองหน้าด่านเวลาข้าศึกเนี่ยข้าศึกโจมตีเนี่ยก็จะผ่านเมืองต่างๆมาใช่ไหมจะมาเจอเมืองสี่เมืองนี้ก่อนไม่ว่าจะมาทิศทางไหนจะต้องมาเจอ นะครับมาทางด้านตะวันตกก็ต้องเจอสุพรรณบุรีก่อนที่จะเข้าถึงอยุธยานะ จำได้ไหมสี่เมือง ได้ไหมครับ สี่เมืองนี้นะ ส่วนในเขตราชธานีนะครับเขามีเสนาบดีที่ช่วยดูแลเนี่ยเราเรียกว่าการปกครองแบบจตุสดม นะการปกครองแบบจตุสดมเป็นการบริหารราชการแผ่นดินตามพระราชโองการของพระมหากษัตริย์ซึ่งแบ่งออกเป็น4ลักษณะด้วยกันนี่ครับ4ลักษณะนั้นก็คือกรมเวียงกรมวังกรมคลังและกรมนานะครับ หนังสือบอกว่าไงกรมเวียงทำหน้าที่อะไร ดูแล ทุกสุขของ ราษฎรนะครับดูแลทุกสุขของราษฎรนะครับส่วนกรมวังทำหน้าที่อะไรครับ พิจารณาพิพากษาคดีความต่างๆนะครับกรมคลัง หารายได้นะครับผลประโยชน์ต่างๆนะครับเพื่อเอาเงินเข้าสู่อาณาจักรนะสุดท้ายกรมนา การทำมาหากินของราษฎรและกรมนายังทำอะไร อีกหน้าที่หนึ่งทำอะไร ครับ เก็บภาษีอะไร เก็บภาษีค่านาใช่ไหมแล้วยังต้องดูแลในเรื่องของ เสบียงอาหารด้วยเวลาเกิดศึกสงครามอันนี้เป็นการปกครองแบบจตุสดม รับมาจากไหนใครรู้บ้างจตุสดมนี้รับมาจากไหนครับ นะ รับมาจากขอมหรือ เขมรนั่นเองนี่ครับรับมา ในส่วนของการบริหารราชการส่วนหัวเมืองนะครับดูตามรูป ราชธานีตรงนี้คืออยุธยาไหมครับห่างจากอยุธยาที่เรานั่นไปแล้วก็คือหัวเมืองชั้นใน อยุธยาเป็นอะไรก่อน ก่อนหัวเมืองชั้นในเป็นอะไรก่อนครับ เมืองลูกหลวงหรือเมืองหน้าด่านสี่ทิศไหมครับอะไรบ้างทบทวน ลพบุรี สุพรรณบุรี นครนายกและ พระประแดงนะครับห่างออกไปเราเรียกว่าหัวเมืองชั้นในนะครับอยู่ไกลจากราชธานีนะครับพระมหากษัตริย์ก็จะทรงแต่งตั้งผู้ดูแลเมืองเราเรียกว่าผู้รั้งเมือง เนี่ยเข้าไปดูแลหัวเมืองชั้นในนะครับเช่นเมืองราชบุรีเมืองสิงห์บุรีเมืองชัยนาทนะต่อจากหัวเมืองชั้นในเป็นหัวเมืองชั้นนอกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองพระยามหานครซึ่งเป็นเมืองขนาดใหญ่นะครับเมือง พระยามหานครนี่ครับอยู่ห่างจากราชธานีไกลออกไปเนี่ยก็จะมีเจ้าเมืองที่เขาสืบทอดเชื้อสายเรียกว่าสืบทอดเชื้อสายเนี่ยถ้าเป็นราชวงศ์ก็สืบทอดกันอยู่แล้วนี่ครับ สืบทอดกันอยู่แล้วนะห่างจากหัวเมืองชั้นนอกออกไปนะครับเป็นหัวเมืองประเทศสลาดเนี่ยหัวเมืองประเทศสลาดมีความพิเศษคือต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับใคร ให้กับราชธานีก็คือ อยุธยานะครับอยุธยาจะให้อิสระแก่หัวเมืองประเทศสลาดเหล่านั้นให้ดูแลปกครองกันเองตามปกติที่เขาดูแลกันนะครับแต่หากปีใดไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้กับอยุธยาจะทำไมเดาดิ ส่งทหารเข้ายึดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้เมืองพวกนี้ก็จะไม่ต้องการที่จะถูกยึดที่อะไรโดนยึดโดนรวบเป็นแผ่นดินหนึ่งของอยุธยาไม่ต้องการก็จะส่งเครื่องราชบรรณาการยกเว้นถ้าเกิดอยุธยาอ่อนแอ นะเช่นการเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์เนี่ยช่วงเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์อยุธยาอ่อนแออยู่อาจจะตีตัวออกห่างไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการ นะครับเห็นว่าอยุธยาอ่อนแอนะแต่ถ้าอยุธยาส่งทหารไปยังเมืองพวกนี้เมื่อไหร่แล้วรบชนะเมืองพวกนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาทันที นะครับเพราะนั้น อันนี้เป็นการปกครอง นะครับในส่วนของหัวเมืองเนี่ยซึ่งก็จะต่อจากเมืองลูกหลวงเนี่ยหรือเมืองหน้าด่านออกไปใช่ไหมครับก็จะมีหนึ่งคือเมือง ชั้นในนะครับต่อจากเมืองชั้นในเป็นหัวเมืองชั้นนอกแล้วก็เมือง ประเทศราช นี่เป็นการปกครองในสมัยของอยุธยาตอนต้น มาในสมัยการปกครองอยุธยาตอนกลางนะครับในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับมี หน่วยงานเพิ่มเข้ามานะครับสองหน่วยงานที่จะดูแลทั่วทั้งราชอาณาจักรนะครับสองหน่วยงานนั้นประกอบไปด้วยสมุหกลาโหมและสมุหนายกนะครับโดยมีพระสมุหกลาโหมนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับในฝ่ายทหารทั่วราชอาณาจักรนะครับส่วนสมุหนายกก็จะมีพระสมุหนายกนะครับก็จะดูแลฝ่ายพลเรือนนะครับทั่วราชอาณาจักรแล้วก็ยังดูแลจตุสดมด้วยซึ่งจตุสดมมีเท่าไหร่ 4 ฝ่ายด้วยกันก็คือ เวียง วังคลังและนานะครับจตุสดมนะครับเพราะฉะนั้นสมุหนายกจะดูแลฝ่ายพลเรือนแล้วก็ดูแลจตุสดมจตุสดมยังอยู่เวียงวังคลังนายังอยู่นะครับคือมีเพิ่มถึงมีเพิ่มแต่จตุสดมยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยได้ไหมกลาโหมดูแล ทหารทั่วราชอาณาจักรสมุหนายกดูแลพลเรือน ทั่วราชอาณาจักรและ จตุสดมด้วยนะครับอ้าว มาดูการปกครองส่วนหัวเมืองนะครับการปกครองส่วนหัวเมืองเหมือนเดิมแต่อะไรหายไป เมืองลูกหลวงหายไปนะครับเมืองลูกหลวงยุบไปเพราะว่าเราเมืองลูกหลวงที่พระมหากษัตริย์ส่งพระราชโอรสหรือพระบรมวงศานุวงศ์เข้าไปปกครองเนี่ยนะครับบางทีได้รวบรวมกำลังทหารบุกประชิดอยุธยา เนี่ยเพื่อเปลี่ยนแปลง ราชบัลลังก์นะครับก็เลยยุบทั้ง4เมืองเลย4ทิศยุบไปรวมกับหัวเมืองชั้นใน นะครับจนมี เราเรียกว่าเป็นเมืองจัตวา นะครับเป็นเมืองชั้นในแทนเรียกว่าเป็นเมืองจัตวานะครับมีผู้รั้งเมืองกรมการเมืองปกครองดูแลนะครับหัวเมืองชั้นในต่อจากหัวเมืองชั้นในก็เหมือนเดิมก็คือหัวเมืองชั้นนอกหรือเมืองพระยามหานครนะครับก็จะเป็นเมืองขนาดใหญ่แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเมืองพระยามหานครมีการจัดเมืองให้เป็นชั้นเอกโทและก็ชั้นตรีนะครับมีขุนนางชั้น ชั้นสูงนะครับหรือผู้สำเร็จราชการเมืองเนี่ยดูแลหัวเมืองชั้นนอกอยู่ต่อจากหัวเมืองชั้นนอกนะครับก็จะเป็นหัวเมืองประเทศราชนะครับเหมือนเดิมหัวเมืองประเทศราชก็จะส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับอยุธยาเหมือนเดิมนะครับในทุกๆปีนะครับลักษณะการปกครองก็ยังคงเป็นแบบในสมัยตั้งแต่อยุธยาตอนต้นนะครับสำหรับเมืองประเทศราชนะเช่นเมืองทวายเมืองตะนาวศรีนะครับเมืองเขมรเนี่ยเมืองประเทศราชในสมัยอยุธยาตอนกลางเนี่ยในสมัยของอยุธยาตอนปลายนะครับพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดเหมือนเดิมนะครับมีการแบ่งออกเป็นพระสมุหานายกพระสมุหกลาโหมเหมือนเดิมแต่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรมาดูพระสมุหานายกก่อนนะครับจากที่ในสมัยอยุธยาตอนกลางทำหน้าที่อะไรครับ ดูแลฝ่ายพลเรือนทำไม
จตุสดม
ฝ่ายพลเรือนทำไม ทั่วราชอาณาจักรใช่ไหมดูแลฝ่ายพลเรือนทั่วราชอาณาจักรนะครับตอนปลายเปลี่ยนเป็นดูแลทั้งทหารและพลเรือน นะครับดูแลทั้งทหารและพลเรือนนะครับเป็นเฉพาะหัวเมืองฝ่ายเหนือ เนี่ยเหมือนแบ่งคนละครึ่งเนี่ยเปลี่ยนแล้วส่วนพระสมุหกลาโหมนะครับจากที่ดูแลอะไรครับ ทหาร ทั่วราชอาณาจักรพอสมัยที่ตอนปลายเปลี่ยนเป็นทั้ง ทหารและพลเรือนแต่จะดูแลเฉพาะหัวเมือง
ฝ่ายใต้
ฝ่ายใต้นะครับกรมสังกัดฝ่ายทหารต่างๆก็จะดูแลเฉพาะหัวเมืองฝ่ายใต้นะครับส่วนสมุหานายกนะครับจะดูแลทั้งทหารและพลเรือนเช่นเดียวกันแต่จะดูแลเฉพาะหัวเมืองฝ่ายเหนือที่เพิ่มเข้ามาในสมุห นายกก็คือกรมนครบาลนะครับแล้วก็ยังมี กรมวังกรมคลังกรมนาอันนี้คือ จตุสดมเดิมเห็นไหมเปลี่ยนชื่อนี่ครับเปลี่ยนชื่อแค่นั้นเองนะครับนอกจากนั้นยังมีการคลัง นะครับหรือพระคลัง นะเราอาจจะไปเจอคำว่าพระคลังก็คืออันเดียวกันการคลังกับพระคลังเดียวกันพร้อมจากนั้นสมุหนายกยังดูแลหัวเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกด้านไหนเนี่ย จังหวัดอะไรชายฝั่งทะเลตะวันออก ทางไหนครับ คนละฝั่งทางไหนทางไหน ด้านตะวันออกนครนายกชลบุรี ใช่ไหมครับจันทบุรีระยองตราดทางนั้นด้านตะวันออกนะครับดูแลหัวเมืองชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกด้วยทั้งทหารและพลเรือนนะครับสรุปในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับพระสมุหานายกสมุหกลาโหมเหมือนกับในสมัยอยุธยาตอนกลางเพียงแต่ว่า จากที่ดูแลกันทั่วราชอาณาจักรเนี่ยที่แบ่งกันแค่ทหารกับพลเรือนพอตอนปลายดูแลทั้งทหารและพลเรือนเลยสมุหานายกดูแลทั้งทหารและพลเรือนหัวเมืองฝ่ายเหนือแล้วสมุหกลาโหมดูแลทั้งทหารและพลเรือนหัวเมืองฝ่ายใต้เนี่ย นะครับแยกให้ออกนะเวลาเราไปเจอในข้อสอบหรือถ้าเราไปสอบที่ไหนจะต้องแยกให้ออกระหว่างอยุธยาตอนกลางกับอยุธยาตอนปลายนะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะครับเป็นการทบทวนความรู้นะครับของจตุสดมแล้วก็ในส่วนอื่นๆของการปกครองในสมัยอยุธยาด้วยนะครับ มาดู อันแรกนะจตุสดมเขามีเครื่องหมาย มาให้มีอยู่ สี่เหลี่ยมด้วยกันนะครับมันคืออะไร ในช่องสี่เหลี่ยมคืออะไรใครตอบได้ครับ
กรมวังครับ
มีอะไรนะ
กรมวัง
กรมวัง กรมเวียง
กรมคลัง
อะไรครับ
กรมคลังครับ
กรมคลัง
กรมนา
กรมนาเฮ้ยเก่งจังเลยใช่ไหม ถูกไหม
ถูกครับ
เวียง
เวียงวังคลังและนา
นาครับ
แล้วอันที่สองพระคลัง และสองอันเนี่ย เว้นว่างไว้อยู่สามอัน ลองคิดดิ
สมุหกลาโหม
อะไรนะครับ
สมุหกลาโหม
พระสมุหกลาโหมตรงไหน
เอาแล้ว
ตรงไหน
ข้างบน
ตรงไหนครับ
ข้างบน
ข้างบน
ตรงสี่เหลี่ยม
อันนี้
ครับ
เป็นสมุหกลาโหม
สมุกะ
มีอีกไหมมีคำตอบอื่นอีกไหม
ผมครับสมุหานายกครับ
สมุหานายกอันไหนครับ
อ่า
สี่เหลี่ยมเล็ก
อ่าสี่เหลี่ยมไว้ล่าง
อันนี้
ใช่ครับ
ดูแลทหารพลเรือนของเมืองฝ่ายเหนือ อันนี้ให้ตอบได้
หัวเมืองชายทะเลค่ะ
หัวเมืองชายฝั่งทะเลด้านตะวัน ออกใช่ไหมใช่ไหมเราดูคำตอบ สมมติสมุหกลาโหมสมุหานายก หัวเมืองชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกนะครับ คำถามที่3เว้นเอาไว้ให้3ช่องด้วยกัน
ดูแลชายฝั่ง
นะครับให้พระสมุหกลาโหมมาใครดูแลทหารและพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายเหนือ ใครเอ่ย
สมุหนายก
สมุหานายกครับ
สมุหานายกนะครับแล้วตรงนี้ล่ะสองช่องล่าง มีกลาโหมมีสมุหานายกตรงนี้จะเป็นอะไรนะ
พระคลัง
พระคลังครับ
พระคลังพระคลังทำอะไรอ่ะ
ดู
ชายฝั่งทะเลตะวันออก
ดูแลหัวเมืองชายฝั่งทะเลทั้งทหารและพลเรือนถูกไหม
พลเรือน สมุหนายก
สมุหานายกพระคลังดูแลถูกต้องตบมือ
พระคลัง
นะครับเก่งมากเลยนะเธอนะครับ เกมที่2นะครับเรามาดูหน้าที่ของจตุสดมจตุสดมมีกี่ฝ่าย
สี่ครับ
สี่ฝ่ายคือ
วงวาง
วังเวียง คลังและนามาดูหน้าที่แต่ละฝ่ายจะตอบได้ไหมนะใครเป็นผู้จัดหาเสบียงสำหรับใช้ในราชการ ใครครับ กรมนา กรมนาถูกต้องไหมครับ ถูกต้องตบมือให้เพื่อน คำถามที่สอง ถามว่าส่งเสริมการทำนาจัดเก็บภาษีการทำนา
กรมนาครับ
กรมนา ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องตบมือให้เพื่อน ถามคำถามที่สาม ดูแลรักษาพระราชสำนัก
กรมวัง
กรมวังใช่ไหมนะ กรมวังใช่ไหมนะ ถูกต้องตบมือ เก่งมากนะครับ ติดต่อการค้ากับต่างประเทศ กรมเวียง ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ต้องเป็นอะไร กรมคลังนะครับต้องเป็นกรมคลังนะติดต่อการค้าขายกับต่างประเทศนะครับต่อไปเดี๋ยวตอบใหม่เดี๋ยวตอบใหม่ มาดูแลความสงบเรียบร้อยในเมืองหลวงและเมืองใกล้เคียง กรมเวียงใช่กรมเวียงไหม ถูกต้องตบมือให้เพื่อนนะครับ เก่งมากนะครับ ต่อไปเก็บภาษีจากการทำสวน
กรมนา
กรมนา ใช่ไหมกรมนาเก็บภาษีใช่ไหม อ้าวถูกตบมือ เก่งเก่ง พิจารณาพิพากษาคดี
กรมวัง
กรมวัง ใช่วังไหม กรมเวียงนะครับไม่ใช่กรมวัง ทำไงดีตอบผิด เต้น กล้าเต้นไหมครับ
แล้วน้องมีความรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับการเรียนประวัติศาสตร์แบบใหม่ครับ
รู้สึกสนุกไม่เบื่อไม่ง่วง แล้วก็เบาสมองมากขึ้นค่ะ
ทำให้รู้สึกสนุกและมีความสุขกับวิชาประวัติศาสตร์ครับ
ทำให้มีการกระตือรือร้นในการเรียนประวัติศาสตร์มากขึ้นกว่าเดิมครับ
เมื่อเราเลือกแล้วที่จะเป็นครู หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเราคือการพัฒนาบุคลากรของชาติ เราต้องทำให้เต็มที่ ทำห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มากกว่าการเรียนรู้จากครู